คุณวิชัยนะฮะบอกรบกวนอาจารย์อีกครั้งนะครับอาการมือนิ้วล็อกรักษาได้ไหมครับนะฮะคุณวิชัยนิ้วล็อกมือไหนผมยกตัวอย่างนะฮะสมมติว่าเป็นเป็นมือนะที่ผมชูนี่คือมือซ้ายนะครับ นิ้วล็อกนะฮะให้หงายมือไว้แล้ววางไว้บนหน้าขาก็ได้หรือจะวางบนโต๊ะก็ได้นะครับ นะฮะทำตามขั้นตอนเลยนะครับวางไว้ที่โต๊ะ นะครับหลับตา ดึงลมหายใจเข้าพอประมาณแล้วก็กั้นลมหายใจไว้แล้วให้นึกนะฮะเอาจิตนึกไปที่นั่นเลยครับกลางฝ่ามือเอาจิตนึกไปที่กลางฝ่ามือก่อนเลยทำตามผมเลยนะครับ แล้วนิ้วสมมุติว่านิ้วชี้นะฮะที่ล็อกนะฮะ ให้ที่กลางฝ่ามือเนี่ยตอนนี้ถ้าทำตามผมอยู่นะฮะแล้วหลับตาแล้วนึกถึงที่กลางฝ่ามือ จะเกิดเป็นแสงสีทองขึ้นมานะครับ ไม่ใช่สีทองนะฮะคือจะเป็นแสงสีขึ้นมานะครับ นะมันจะเป็นสีขาวสีทองขึ้นมานะครับที่กลางฝ่ามือเลยตอนนี้ นะครับแล้วกำหนดให้นึกเองเลยนะครับเหมือนกับว่ามโนมยิทธิเองเลย มโนขึ้นมาเลยนะครับว่ามีแสงสีทองนะนะครับแล้วก็เป็นแสงวิ่งไปตามนิ้ว นะครับ เป็นนิ้วไหนให้วิ่งไปสุดปลายนิ้วนั้นทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับประมาณสักห้านาทีแล้วลองกำนิ้วดูก็ช่วงจบรายการพอดีนะฮะนิ้วที่ล็อกนั่นน่ะและมือก็จะเบาขึ้นด้วยนะครับ